เราจะลองทาย character กันว่าสมมติถ้าเป็นคนนี้ ถ้าเป็นทรายใส่เลือกอะอาปางมันดูมีความหรูมันมีความแบบแพงอะใส่ว่าอันนี้อาปางมาดูซิอ่ะอาปางนะคะ ทีม marketing มาดามฟินค่ะอ่ะมีกลิ่นในใจไหม
มีที่หนูอ่ะมีกลิ่นที่ใช้ประจำเลยจำคือ Ocean
อันไหน อันไหนไม่เธอดมอันนี้แล้วเหรอเธอยังไม่
ดมแล้วเย็นๆวันที่ไปกับพี่โม
เฮ้ย ทำไมวะ
ใช้โอเชียน
แต่อันนี้อันนี้ดมเรารู้สึกไงบ้างไม่ไม่ใช้
อันนี้ก็ชอบอันนี้ก็ชอบอันนี้ก็
ใช่ไหม
ก็เลือกให้แฟน
เคยถามเขาแล้ว
อ่ะ
ก็สีดำ
อันนี้นะสามเขาก็ยังชอบอันนี้เวลาเราฉีด
เออ
อ๋อ
อ่ะเห็นไหมถ้าแบบสาวหล่อเนาะ แอล จี บี ที ทั้งหลายนะคะนี่น้องเป็นกลิ่นที่แบบดูสุภาพอ่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่า หนูเป็นคนแบบเหมือนติด skinship เขามากๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับเขาแล้วก็ชอบกอดชอบหอมเขาก็เลยมองว่ามันอุ่น
อ่าอ่า นี่ค่ะ
อุ่นดีชอบสีส้มกับสีทอง
อุ่นอก
สีส้มครับ
เฮ้ยสีส้มขายดีนะ
ผู้หญิงฉีดได้
เราฉีดกับแฟนด้วย
ใช่
แล้วเวลาเราดมจากตัวเขาเรารู้สึกไง
พี่โมเดินผ่านเงี้ยมันได้กลิ่นแล้วกลิ่นมันติดทุกทุกอย่างที่แบบเขาอยู่
อ๋อ
มันมันดูแบบสดชื่นอะดมทั้งวันเลยตัวเอง
ดมตัวเองทั้งวันแล้วเคยมีคนมาดมไหม
เคยมีคนเคยมีคนทักเหมือนกันว่าใช้น้ำหอมอะไร
อ๋อเอ็นกับไลท์อะผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้มันเป็นสองกลิ่นที่แบบลงตัวมากพกพาง่ายเป็นสเปรย์ที่เราออกแบบมาใหม่มันแบบสเปรย์ง่ายมากฟุ้งกระจายดีมากใครอยากได้ครบเซตแบบนี้ปกติหนึ่งขวดสามสี่เก้าวันนี้ราคาพิเศษเลยสี่ขวด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทพิมพ์รหัสได้เลยชอช้างสี่ค่ะ